ต่อไปเชิญ ท่านเท่าพิภพครับตามด้วยท่านสิริพงษ์รัศมี
ครับท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับผมขอปรึกษาหารือ3เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับ อยากให้ท่านทำหนังสือถึงสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับเรื่องของเรื่องก็คือ Exchange ของ Cryptocurrency นะครับหรือ Bitcoin นะครับที่ชื่อว่า Bitkub เนี่ยมีปัญหาล่มเซิร์ฟเวอร์ล่มบ่อยครั้งนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากก็อยากให้มีมาตรการในการที่ ป้องกันและคุ้มครองผลประโยชน์ของประชาชนนะครับอย่างเช่นการถ้าจะปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ควรจะให้เขาถอนได้นะครับไม่ใช่ว่าปิดห้ามซื้อขายอย่างเดียวก็ควรจะให้เขาถอนเงินออกมาได้นะครับอย่างนี้ฝากกลต.ด้วยนะครับเรื่องที่2ครับ ฝากท่านประธานส่งหนังสือไปยังศาลฎีกานะครับเนื่องจากหนังสือสสรยยักษ์016/ว57นะครับที่มีคำสั่งเกี่ยวกับการบริหารจัดการ ศาลยุติธรรมในช่วงโควิดนะครับทำให้ศาลยุติธรรมเนี่ยพิจารณาแต่คดีอาญาอย่างเดียวนะครับคดีแพ่งเนี่ยหยุดการพิจารณาไว้หมดเลยซึ่งคดีแพ่งจริงอยู่ไม่มีโทษจำคุกแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องหนี้สินเป็นเรื่องความลำบากของประชาชนก็ได้รับการร้องเรียนมาเช่นกันนะครับเพราะว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าเนี่ยก็คือความยุติธรรมไม่ใช่เหรอครับ เรื่องที่3นะครับฝากถึงสบคนะครับ เรื่องของการที่เปิดร้านอาหารได้ถึงแค่3 ทุ่มเนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากนะครับ ทั้งยอดขายที่ลดลงเหลือแค่ 10% บางร้านหรือ 30% บางร้านนะครับรวมถึงผับบาร์นะครับอยากให้ท่านแยกแยะนะครับการขายแอลกอฮอล์เนี่ยผับบาร์เนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับบาร์ที่แบบนั่งกันห่างๆอย่างร้านค้าเบียร์พวกผมเนี่ยอยู่ดีก็โดนสั่งให้ปิดนะครับทั้งที่ไม่มีการเต้นไม่มีการตะโกนโหวกเวกโวยวายก็นั่งกินสงบๆมีสุนทรียะนะครับยังไงก็อยากให้ท่านแยกแยะด้วยครับว่าร้านเหล้าเนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่ติดโควิดนะครับและร้านเหล้าเนี่ยหรือร้านอาหารเนี่ยมีผลให้ติดโควิดเพียงแค่ 0.71% ของผู้ติดเท่านั้นครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ